สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ อัปเดตนะคะ ล่าสุด เถียงนาป้าอร ว่าไปถึงไหนแล้ว วันนี้ก็เทพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ รอให้พื้นนะคะ แห้งโน่นค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ป้าอรได้อัปเดตให้คุณ เอฟ ซี ได้เห็นนะคะ วันนี้นะคะก็ได้มาถึงจุดนี้แล้วนะคะตอนนี้ก็บ่ายสามโมงแล้วนะคะ คุณ เอฟ ซี สามโมงแรงแล้ว แดดกำลังอ่อน วันนี้ได้ผู้ช่วยนะคะ ดูสีเลยพ่อแม่พี่น้องหมวกก็แดงเสื้อก็แดงในวันนี้สีแดง เป็นวันอาทิตย์เนาะวันนี้เนาะ
แดงหมด
จ้าจะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะคะ นี่ก็ผสมปูน
บอกคุณได้บอกคู่เขียวนะบอกพ่อ
อันนี้ผสมปูนเพื่อที่จะเพื่อที่จะทำอะไรนะพี่
มาซีบอกนะ
พี่สาว ผสมปูนเพื่อที่จะทำอะไรนะเนี่ย
ก่ออีกไง
ก่ออิฐเนาะก่ออิฐแอมนะคะ คุณ เอฟ ซี ป้าออนจะแอมล็อกหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ล็อก ล็อกที่ช่างกำลังทำอยู่นะคะนั่นค่ะ ล็อกนี้นะคะ จะให้เขาแอมให้นะคะ แอมให้ แอมห้องหนึ่งนะคะ แอมห้องหนึ่ง เพราะว่างบน้อยนะคะ งบน้อย
คนอีสานฟังรู้เรื่องแล้วคนกรุงเทพจะรู้ไหมเนี่ยแอมแอมคืออะไร
รู้ค่ะ
รู้เหรอ
คนกรุงเทพยิ่งฉลาดนะคะ คำว่าแอมเขาก็รู้แล้ว อืม
กำลังก่อผนัง
ค่ะก่อนก็จะให้ช่างนะคะ นี่นะคะ แอมตรงนี้นะคะ ห้องนี้นะคะ ห้องนี้นะคะ ก็ใช้อิฐเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้นะคะป้าออนก็สั่งมาแล้วนะคะ สั่งมาเรียบร้อยแล้ว อิฐนี่นะคะ เขามาส่งเมื่อวานเนี้ย วันนี้อัปเดต เอฟ ซี เห็นเห็นก่อนนะคะ วันนี้นะคะ ว่าเถียงนาน้อยป้าออนไปถึงไหนแล้วนะคะ เถียงนาน้อยสองห้องนะคะ
เขาเรียกว่านอกเดือน
ช่าง ช่างบอกว่านอกเดือนนะคะ ไม่ใช่นอกดาวนอกเดือนอันนี้
เพราะว่าใหญ่กว่านอกดาว
เอาใหญ่กว่านอกดาวบ่
อืม
แม่นบ่อ้าย
ดาวใหญ่กว่าเดือน
บ่
แม่นก็ได้ธรรมดาก็เดือน
บ่
ส่องเห็นคนทั้งโลกดาวก็ระยิบระยับ
แม่นบ่ ฟังเอาเด้อ เอฟ ซี เอ้ยอ้ายเพิ่นว่า เดี๋ยวก็ว่าเดือนใหญ่เดี๋ยวก็ว่าดาวใหญ่จักเป็นอีหยังของลาวดอก อืม
ไปแอมให้ย่าแดงก็เหมือนกันไปกันสองคนผัวเมียนั่นแหละ
เหรอคะ
กันสองคน
อ๋อ
คนหนึ่งก็คอยตักปูนตักหิน
เหรอ
คนหนึ่งก็เป็นคนก่อ
เหรอ อ๋อ
สองสามวัน
อ๋อ
ก่อถ้าได้ตั้งใจก่อแล้วมันก็ไวนะ
จ้า
ไม่ได้ช้า
โอ้ยไก่เข้าสวนหนูนะพี่จ๋าไล่ให้หนูหน่อย เชอะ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 เอาตัวใหญ่ๆเลยนะพี่ หนูว่าหนูจะไปรดผักอ่ะ รอบบ่าย เอาตัวใหญ่ๆเลยพี่
เป็นนคร
พังหมดแหละพังเพราะไก่นี่แหละโอ้ยเนาะไก่ก็ไม่ใช่ไก่ตัวเองนะคะ ไก่เพื่อนบ้านค่ะคุณ เอฟ ซี โอ้
จับต้องสักตัวนะ
เออ ลืมไปมันเข้าไปคุยหมดแล้วแหละเพิ่งเพิ่งรู้ตัว
เนาะมันเพิ่งเข้า
หนูกำลังเดินสายยางใส่ต้นทุเรียนอยู่เดี๋ยวหนูก็จะไป น้ำลดรอบเย็นผัก เพราะว่ากำลังเดินดูสายน้ำอยู่ว่าตรงไหนมัน ชุ่มชื่นแล้วก็จะ ย้ายเข้ามารดสวน ไว้นั่นแหละพี่สาว เดี๋ยวหนูไปทำ
แต่เหยียบเหยียบก็ได้นะเหยียบก็ลงเลย
อะไรนะพี่
เหยียบก็ได้
ไปเหยียบดี
เหยียบแล้วมัน ลง
โอ้มันค่าเมื่อละ
อืม
อ่อนอยู่นะ
เพราะว่ามันยังอ่อนใช่ไหมอ่า มันยังไม่แข็งตัว นี่นะคะ ช่างก็กำลังเริ่มนะคะเริ่มก่อแล้วนะคะ อัปเดตล่าสุด ให้เนี่ยแต่มันก้อนใหญ่เปื้อเอาเปื้อเอาเนาะไอ้ ให้มันอิฐแดงอิฐแดงคือจังกออยู่ในเฮือนข่อยเนี่ยพะลึกอิฐแดง
แต่ว่านั่นนี่แหละกับถาวร
ก้อนน้อยๆอ่ะ อ่า
ถาวรกว่ากัน
เอออิฐแดงหน่อย จะแม่นเท่าไรพันก้อน ตะกี้ก้อนละ สลึงก้อนละห้าสิบเนาะแต่สมัยเฮ็ดเฮือนวะแต่หลายปีแล้ว
ตอนนี้บ่ได้แล้วมั้ง
ไม่ได้แล้ว
แพงแล้ว
อิฐก้อนแดงๆอดอิฐน้อยๆอ่ะ
มัน สองบาทเท่าไรละเสมอว่าจัก
อืม
มันบาทเจ็ดสิบห้า
อืม
ก้อนเดียว ที่แรกก็ว่าห้าสิบตังค์ก็ว่าแพง
อืม
ก็เบิ่งแค่เงินแบบสี่
เลี้ยงมันดีๆเด้ สุกแล้วมั่งหนึ่งหมักอึค่อยพี่สาว น้ำตาลโรย นึกว่าเป็นตะมันอยู่ฟักทอง
ปลูกเองบอก
ไม่ใช่ฟักทอง เอฟ ซี เอฟ ซี เอาเอาให้ เอฟ ซี เอามาให้ย่าพา ทีนี้ย่าพาก็เลยผ่าแล้ว หนูก็เลยเออ
ทั้งนี้ก็เลยยังก่อน
เนื้อเขาเรียกอะไรพี่ฟักทองอ่ะ
บะฟัก
ฟักฟัก
มะกอก
บะฟัก
บะฟักอ๋อบะฟักนะคะบะฟัก
แก้ว
อันนี้คือ
แก้ว
ภาษาเหนือเขาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าพี่สาวนะคะเนี่ยค่ะ พี่สาวเรียก
แต่ผัวเขาเป็นลูกครึ่ง
เพราะว่าเขาเป็นคนเหนือนะคะ คนเหนือ คนเหนือเนาะ พูดเพราะนะคะ นิสัยดีพูดเพราะพูดดีนะคะนี่ค่ะ
บ่ดีบ่เอาแล้ว ทำอะไร แล้วเลย คือจะหล่นแล้ว
ก็ขอบคุณนะคะคุณ เอฟ ซี วันนี้ป้าออนก็อัปเดตให้คุณ เอฟ ซี เห็นเห็นแล้วนะคะ ก็จะแอมล็อกนี้นะคะ แอมล็อกนี้นะคะ แอมล็อกเดียวนะคะ เพราะว่ามีงบแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ